Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. Just wanna let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
ไปที่ไร่เหรอ
ไล่ทำไม
ไกลไหม
What's the
ฮะ
ไกลไหมไปไกล
rush?
ไกล
Who's coming?
ไม่ไกล
นิดเดียวก็ ไปอานนท์
I won't ask for
อ๋อ
อานนท์มานี่แหละ
much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระ
pane.
มีพระด้วยเหรอ
Save our energy for harder
ข้าง หลังอานนท์เห็นพระอยู่
เคยเคยขึ้นยอดเขา
days.
ยัง
Stay a minute or just wait until
ฮะ
เคยขึ้นยอดเขายัง
เคยแล้ว
Monday.
ไปกับใคร
Can we just stay in bed and watch the world
อ่า
ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
go
นี่นะคะ ทางขึ้นนะ แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นนะ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร อ๋อ เกือบสี่โล นี่นะคะ จะเขียนไว้เลยนะคะว่า ห้ามขึ้นยอดเขาหลังเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ นี่ นี่
เฮ้ย
ทางนี้ใหญ่มากจ้า
ตัวอะไรแม่
มือเทียบมือเทียบดิมือเทียบดิ
ตะขาบ โอ้โห
ตะขาบ นนท์บอกตะขาบ โอ้โอ้
ไอ้ตรงนี้ตัวอะไรนี่ดิ ใหญ่ครับ
ยักษ์ยักษ์ไหม
อ๋อ นนท์ไหว้พระยัง
We want a sun ray,
คือยักษ์
ไหว้หรือยัง
ชื่อว่าพระอะไร
มามา
Save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by. Take your time. The world can wait for an hour of yours we can't afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And when we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go
เจออะไรกัน เจออะไรกัน
Sunday?
โอ้ กิ้งกือ กิ้งกือ เตเจอกิ้งกือนะครับ
ไม่ใช่ มันกัด แล้วแล้ว
And when we want a
กิ้งก่า
อ๋อ
ray,
ฮะ กิ้งก่าด้วยเหรอ
เราเราพาไปดูสัตว์นะ
มีสัตว์อะไรด้วยเหรอ เหรอ วันนี้นะคะเราก็แวะมาเดินสวนพืชสมุนไพรกันนะคะ เหรอเหรอ โอ้โห
อันนู้นอย่าเพิ่งมาดู
อาเตนำเที่ยวเลยวันเนี้ย
มาดูก่อนนี่ โอ้มีของ
นี่
ม้ากระถีบโลง
ไหนไหน
นี่ไม่ม้ากระถีบโลง แล้วแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ
สระอือป่ะทออือบอทืบป่ะล่ะ
ต้นกระทืบ
เออม้ากระทืบลง
คืออะไรอะม้ากระทืบโลง เฮ้ยอันนั้นเจอจิ้งจกด้วยแม่มาดูนี้ ข้างหลัง
แต่ละชีวิต
ข้างหลังตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
อ๋อจิ้งจกจิ้งจก
นี่ไงสัตว์จริง
อ๋อ
โอ๊ย ใจมันเยอะ
นี่อันนี้ก็จะมีเยอะเลยนะตั้งแต่ย่านางย่าหนวดแมวนะอันนี้ก็จะเป็นกฤษณา
พาพาไปดูสัตว์ มานี่แม่
ต้นนี้กฤษณา
เนี่ย จะเจอสัตว์ตรงนี้แล้ว
เหรอเหรอเจออะไรคะหอยทากโอ้โหชีวิต
ไม่ใช่หอยทากธรรมดา
เหรอ
เฮ้ย
มันคืออะไรทากเลยเหรอ
เฮ้ย หอยทากหอม เอ้ยคือตัวอะไรอ่าตัวตัวขาวๆตรงนั้นคือตัวอะไรอะ กิ้งกือตัวเล็ก
อ๋อ
อุ้มนะครับ
ฮะ ตะเข็บเปล่า
นะครับ
ตะขาบเลยเหรอ
อันนี้
โอ้
แล้ว
ลูกตะขาบ
ถ้าผิด นะคะตั้งดู แต่แต่แต่ไม่ได้ขึ้นเขานะ
อ่าจ้าจ้าไม่ได้ขึ้นเขาจ้า นี่อันนี้ก็อะไรกระโดน โอ้พริกด้วยมีพริกนะคะ
โอ้ย
อะไรอะไรอะไร พี่เล็กดูรูปดิ
มดกัดตรงนี้นะมด
อ๋อมดกัดครับ
มีมดด้วย
มีมดด้วยค่ะเดินระวังนะครับ ครับ ไหนๆเราก็มากันแล้วนะคะ
แม่คะระวังตัวระวังด้วยนะเผื่อเป็นปี
เออครับครับโอเคครับ ท่าทางเตจะมีความสุขพิเศษนะครับ อ่า
แม่คะตรงนั้นคือตัวอะไร
ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหนไหนไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ยพี่นิกอะไรวะปวกเหรอ
สวัสดีค่ะบุ้มมาลงไปหน่อย
เดินได้เดินได้เขาไม่ทำไมเรา
ไม่ทำอะไรแล้วไม่กัดแล้ว
เราก็ข้ามเข้าไปอย่าไปเหยียบเขาแค่นั้นแหละนะเพราะรังเขาอยู่ตรงนี้ไง
เอาอะไรหนึ่งเลย
ก้าวมาก้าวไปดิก้าวไปดิก้าวไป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 
เนี่ยว่าเดินนี้ก็ง่ายเนี่ย
เออเออ เออเออเดินเห็นไหมเห็นไหมเตก็ยังไม่กลัวเลย เต็มเลยค่ะ นี่นะคะกองทัพปวก ได้ยินเสียงมันไหมได้ยินเสียงมันไหม อ้าวเราจะไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ
ปวกด้วยมีสัตว์หลายชนิด
นี่มีมะลิดินด้วยนะ เอาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้เลยว่าต้นไหนเนี่ย ก็วนมาทางนี้ไง
เอามาแม่
ไม่วนอีกแล้วเหรอ มาตามพวกอานนท์มาใช่ไหมเดี๋ยวกลับทางเก่าเลยดีไหมลูก พอไอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วกลับเถอะลูกมา กลับเถอะครับ อ่ามีมดแดงด้วยระวังนะ เออ มันลงไปทางนึงนั่นเลยพี่นิกนี่วนกลับขึ้นทางนี้เลยลูกเราเด็กๆเราวนขึ้นทางนี้กัน จะได้กลับไปทางเก่าเนาะ
ใช่
เออ
ไปทางกับ
ไป
อาจจะไปทางไหนอะ
ไปกลับไปออกไปทางเก่าไปออกทางเก่ากัน ไม่ อันนี้มันลงไปมันจะเป็นยุงแล้วลูกไป
แล้วเจจะหาแม่ไง
อ้าว แล้วเตจะกลับไปหาแม่ยังไงได้เตก็กลับทางเก่าไงลูก ไปหาแม่ทางเก่าโอเคไหมที่มีชิงช้า เออ ไป ไปลูกไป เออ กลับวนขึ้นไปทางเก่าเลยค่ะ
คือมีชิงช้าเหรอ
ใช่สิคะ เรามาจากทางนั้นใช่ไหมล่ะ โอเค
Oh, yeah. Wait,
นี่
we don't have to start
<laughs> มีชื่อเขียนไว้นะ มาเดินดูเล่นๆได้โอ้ยเถาวัลย์ใหญ่มากเลยอ่ะ
Even if we run late.
อืม
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush?
เฮ้ย
Who's calling?
ทางมันรกจริงเอ้า
Who's calling? I won't ask for much.
เป็นน้ำตกที่อยู่ข้างทางนะคะ อยู่ถ้าเรามาจากข้างล่างใช่ไหม พอเราเลยด่านตรวจเข้ามานิดนึงเนี่ย มันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นลานกว้างๆข้างหน้าทางเข้าไปรกๆนิดนึง ก็จะเจอน้ำตกอันนี้เลยค่ะ
Save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
แล้วปลามันตอดแม่
Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, week was dragging by. Deserve a morning for myself and I. Mm. Proud of my work, I turned it around. Burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so
นะ เราก็มานั่งหน้ามืดที่น้ำตกนี่เองอ๋อ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ
Sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days.
เด็กๆถูกใจสิ่งนี้นะคะ ลงเล่นน้ำกันสนุกสนานไปแล้วค่ะ
Can we just stay in
นี่ อ้าว หายไปแล้ว ขอผีเสื้อผีเสื้อจ๋า นี่ นี่ผีเสื้อด้วย
Don't die.
ใส่
World can wait for.
จุดประสงค์หลักๆเลยนะคะ ที่เราพาเด็กๆมาเที่ยวกันแบบนี้เนี่ยนะคะ คือเราอยากให้เขาได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเนาะ แล้วก็ถ้าเขาชอบเนี่ยเขาก็จะรู้จักรักษา แล้วก็หวงแหนธรรมชาติของเขาเอง
Sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for holidays.
จริงเหรอ
Stay a minute or just wait until Monday.
อุ้ยสปา อุ้ยนี่เจอสปาแล้วหนึ่ง
Sunday.
ฮะ
And if we want
ขยาย
You know we can pull it from the window pane. We could save our energy for holidays. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go?
จบไปแล้วนะคะกับทริปในวันนี้นะคะ ขอบคุณอุทยานแห่งชาติรามคำแหงนะคะ เขาหลวงจังหวัดสุโขทัย ขอบคุณน้องเตนะคะ ที่พาพวกพี่ๆไปเที่ยวในวันนี้ด้วยนะคะ รวมถึงขอบคุณทุกๆการติดตามและการรับชมในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break.